อิสลานูบาจูราสสิคพาร์ค โอเคมากันแล้วเนี่ยผมสำหรับเฮลิคอปเตอร์ของจอห์นแฮมมอนด์นะที่ได้พาดรอลันแกรนต์เอลิซ แซดเลอร์แล้วก็เอียนมอลคอมกับนักลงทุนอีกหนึ่งคนนะครับผมมาที่เกาะอิสลานูบาจูราสสิคพาร์คแห่งนี้ ซึ่งใน EP นี้ก็ต่อจากตอนที่แล้วเลยนะครับผมหลังจากที่จอห์นแฮมมอนด์ได้ไปเชิญชวนเอลิซ แซดเลอร์กับอลันแกรนต์ที่รัฐมอนทานานะครับผมก็ได้พาเอียนมอลคอมแล้วก็โดนัลด์เจเนโรนะนักลงทุนอีกหนึ่งคนเข้ามาด้วยนะเพื่อจะมารับรองว่าสวนสนุกของเขาเนี่ยจะสามารถเปิดให้บริการนักท่องเที่ยวได้หรือเปล่า ซึ่งก็เป็นไปตามพล็อตเนื้อเรื่องในหนังเลยนะครับผม ไป เดี๋ยวเราไปเล่นเลย
Good morning, sirs, madam.
อรุณสวัสดิ์ครับท่านคุณนาย
Welcome to Jurassic Park.
ยินดีต้อนรับ สู่จูราสสิคพาร์ค
You'll find a vehicle you can take to the visitor center on the road over there.
พวกคุณจะ พบกับยานพาหนะที่ พวกคุณนั้น สามารถขับไปที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวบนถนนนั้นได้นะครับ โอเค งั้นผมดูตรงนี้ก่อนแล้วกัน อ๋อ ตรงนี้เป็นแผนที่นะครับผมของเกาะอิสลานูบานะ ว่าจะมีจุดไหนกันบ้างนะครับผม นี่ตามเส้นทางนี้เลย มาทางนี้ครับผม นี่มีรถจี๊ปจอดอยู่ด้วย โอเค กดขึ้นเลยครับ ไป ขึ้นมาเลย ว้าวขับโคตรยากเลยอ่ะ เกือบชนเจ้าหน้าที่ของ park ฮะโอเค ขับตรงไปนะครับผม ตามเส้นทางนี้เลย โอ้โห พืชพันธุ์สวยมาก เอ้า ประตูเปิดไม่ได้
Give me a break.
ให้ฉันพักก่อนเถอะ
If you need spares, get them from storage, not from one of the control panels.
ถ้าคุณจะเอาอะไรให้ไปเอามันมา จากที่โกดังไม่ใช่จากแผงควบคุมนี่นะ ดูท่าว่าประตูไฟฟ้าจะมีปัญหานะทุกคน น่าจะได้ซ่อมกันแล้วมั้ง โอเค มาดูทางนี้กันบ้าง ซ่อมได้ไหมครับพี่ ไม่อะจะซ่อมไม่ได้เลย สุดท้ายก็ไม่พ้นน้ำมือเราฮะ มา ตรงไหนวะ ไอแผงวงจรนี่เหรอ ที่มันพัง ต่อยสักทีได้ปะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ฮะ เคลียร์ตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย ตรงนี้มีให้กดตัว R ด้วย กดขุดฮะ นี่ไง เราเจอแผงวงจรแล้วเนี่ยผมประกอบเข้าไป โอเค สำเร็จเสร็จสิ้น ทีนี้ก็ให้จอห์นแฮมมอนด์นะครับผม มาปลดล็อกรหัส จอห์นแฮมมอนด์นะครับผมเจ้าของสวนสนุกน่าจะรู้ดีนะ โอเค บนล่างซ้าย บนล่างซ้าย เรียบร้อยครับผมผ่านด้วย ประตูจงเปิด อุ้ย โดนประตูฟาดเข้าให้นะครับผม โอเค จากนั้นเราก็สามารถที่จะขับรถจี๊ปเข้าไปได้แล้วนะครับ โอเค ออกเดินทางกันเลยนะทุกคน ไป let's go วู้นี่มีฉาก cutscene ด้วยฮะ ขอให้ได้เรื่องสักที
Let's get something straight, John.
เถอะจอห์นนักลงทุนบอกว่าคุณเนี่ยกำลังวิตก
Your investors, whom I represent, are deeply concerned.
กังวลอย่างมาก ถ้าภายใน 48 ชั่วโมงนี้พวกเขาไม่
48 hours from now, if they aren't convinced, I'm not convinced.
รับรองผมก็ไม่รับรอง ผมจะสั่งปิดที่นี่
I'll shut you down, John.
บทตัวละครก็เป็นบทที่มาจากหนังเหมือนกันนะครับผม นี่มากันแล้วจอดตรงนี้ละกันฮะ
Alan, this species of Variformin's been extinct since
อลันพืชตระกูลเวลิโฟแมนน่ะมันสูญพันธุ์
the Cretaceous period.
ตั้งแต่ยุคครีเทเชียสแล้วนะ
I mean, this thing is
ฉันหมายถึงสิ่งนี้
สิ่งนี้
ฮะ ฉันไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยอะว่าจะได้เห็นไดโนเสาร์อยู่ต่อหน้าของฉัน
อ๋อใช่
โอ้ให้ตายสิพระเจ้า ดูมันสิอารัน
มันช่างสวยงามจริงๆนะเอลลี่
<laughs>
ว้าว ฉันก็ไม่อยากเชื่อสายตาตัวเองเลยอะ
ใช่
นี่ไดโนเสาร์ชัดๆ
อ๋อ นี่ไงขุมทรัพย์ของเรา
นี่ก็คือ Brachiosaurus เนี่ยผมไดโนเสาร์โซโรพอดคอยาวแห่งยุคจูราสสิก
มันไวแค่ไหนฮะ
จับเวลาทีเร็กได้ 32 ไมล์ต่อชั่วโมง
ทีเร็กเหรอ
อือฮึ
คุณบอกว่าคุณมีทีเร็กเหรอ
อ๋อ
คุณพูดอีกทีสิ
เรามีทีเร็กหนึ่งตัวน่ะ
โอ้ตายแล้ว
โอ้โหตกตะลึงกันหมดทุกคนเลยนะผม
โอ้ตายแล้ว
ดร. แกรน ดร.เอลลี่ที่รัก ขอต้อนรับสู่ จูราสสิคพาร์ค
โอ้มีพาราซอโรโลฟัสด้วยเนี่ยครับผมฉากนี้เหมือนในหนังเลยนะ
นี่คุณทำได้ยังไง
เดี๋ยวฉันจะพาไปดู
นี่จอห์นแฮมมอนด์จะพาไปดูแล้วนะครับ ว้าวสวยงามมากแบรคิโอคำรามให้ดูซะด้วย ไปครับผมจุดต่อไปที่เราจะไปก็คือ Visitor Center ครับนั่นก็คือศูนย์ผู้เยี่ยมชมนั่นเองซึ่งมันก็ห่างจากตรงนี้ไม่ไกลกันนักนะครับผมเอาละเราจะลาเจ้าแบรคิโอกันก่อนครับไปก่อนนะบ๊ายบายจ้า นี่บ๊ายบายกันแล้วนะครับผมไปฮะมุ่งหน้าสู่ศูนย์เยี่ยมชมครับเอ้าประตูปิดอีกแล้วนี่เราจะได้มาเปิดปะเนี่ย
ไม่มีประโยชน์เลยประตูเรานั้
Use. Those gates ain't moving until they install the gears and whatnots.
นจะไม่ขยับ จนกว่าพวกเขาจะติด ตั้งเกียร์และชิ้นส่วนพวกนั้นซึ่ง ฉันก็สบายดี
Which is fine by me, because they've only got herbivores on this side of them.
เพราะว่าพวกมัน มีแต่สัตว์กินพืชและที่อยู่ ฝั่งนี้นะ
เจ้าหน้าที่บ่นอะไรครับเนี่ย <laughs> แม่โอเคครับผมใช้เอลิสเซตเลอร์เข้าไปหาตัวฟันเฟืองนะ น่าจะตรงนี้แหละประกอบ ตัวฟันเฟืองนะครับ นี่สำเร็จ อ่ะไปอีกทางครับ
นี่ฉันจะมาทำตรงนี้แล้วกันนะ เรียบร้อย เป็นไงล่ะหมัดฉันหนักไหมล่ะ
มาตรงนี้แล้วกันนะครับผมตรงนี้เราจะให้ เดี๋ยว <laughs> ให้อลันแกลนนะครับ โอเคเพราะว่าอลันมีมีดกระดูกนะ ก็ใช้มีดนะครับผมในการตัดสลิงตรงนี้ โอเค จากนั้นเราก็ส่งให้เอลลี่สแตทเลอร์นะครับผมปีนขึ้นไป โดดไปครับโอเค ชกไปฮะ
นี่แน่ หมัดของฉันหนักนะจะบอกให้ และจากนั้นฉันก็ จะประกอบจุ๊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 บ โอเค ตอนนี้ประตูก็เริ่มเปิดแล้วจ้า ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะฝีมือฉันเทพปะล่ะ
โอ้โหสุดยอดครับผมเอลลี่แซดเลอร์เปิดประตู มาฮะทีนี้เราก็จะส่งให้อลันแกลนนะครับผม พาขับรถเข้าไป ก่อนอื่นเลยเราต้องทำลายตรงนี้ก่อนเพื่อเก็บเหรียญนะฮะนี่อลันแกลนจอมทำลายนะฮะ <laughs> ไปครับผมโดดขึ้นรถไปเลย ขึ้นมาเร็ว ไปครับ มุ่งหน้าสู่จุดศูนย์ผู้เยี่ยมชม Let's go ขี่เข้าไปเลยฮะ นี่ ว้าว นี่ไงศูนย์ผู้เยี่ยมชม น่าจะยังสร้างไม่เสร็จนะครับผม อ้างอิงจากหนังเลย ในหนังก็สร้างไม่เสร็จเหมือนกันนะฮะ อยู่ในระหว่างกำลังก่อสร้างอยู่นะครับผม โอเค ถึงแล้ว
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ผู้เยี่ยมชมจูราสสิคพาร์คนะคะ
อ๋อสวัสดีครับ
เชิญด้านในเลยนะคะ สามารถเยี่ยมชมได้เลยค่ะ
ยังครับผม ขอสำรวจดูก่อน นี่ ตรงนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นบึงนะฮะ อย่างกับในหนังเลย ไม่รู้ว่ามีโมซาซอรัสอยู่หรือเปล่า <laughs> แต่ในจูราสสิคพาร์คน่าจะยังไม่มีโมซาซอรัสอยู่เลยครับผม นี่ตรงนี้ก็จะเห็นเจ้าหน้าที่นะครับผมกำลังก่อสร้างอยู่ เข้าไปทักทายดีกว่า
สวัสดีครับผม
ว้าวดร.อลันเกนนี่วะ
เฮ้ยพนักงานรู้จักผมด้วยว่ะโอ้โหคนดังคนดัง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ศูนย์ผู้เยี่ยมชมกันเลยฮะ ไปครับ
นี่คือสวนสนุก ที่ล้ำหน้าที่สุดบนโลกใบนี้
นี่ เฮ้ยหัวกะโหลกหลุด โอ้ยังไม่ทันที่เปิดจะพังแล้วนะฮะ <laughs> โอ้เนี่ยมีโครงกระดูกไดโนเสาร์ให้นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมชม ให้ลมเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์นะ มากันที่ห้องฉายหนัง
เนื่องจากเลือดหยดเดียวก็ประกอบด้วย DNA หลายพันล้านเส้นเลยนะจะบอกให้ ซึ่งก็เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของชีวิตเลยล่ะ เมื่อ100 ล้านปีก่อนก็มียุงเหมือนเดี๋ยวนี้นั่นแหละนะ บางครั้งยุงมันก็ดูดเลือดไดโนเสาร์แล้วมันก็มาเกาะตามต้นไม้ ติดหนับอยู่กับยางไม้ แล้วมันก็กลายเป็นฟอสซิล นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าอำพัน เราใช้เทคนิคที่สลับซับซ้อนกับนักวิทยาศาสตร์ของที่นี่และได้สกัดเลือดจากยุง และแล้วตอนนี้เราก็ได้สร้างลูกไดโนเสาร์ได้สำเร็จ
ไงเฮนรี่
สวัสดีครับท่าน มาทันเวลาพอดีเลย
โอ้นี่ฮะไข่ของไดโนเสาร์
มันจะฝังใจกับสิ่งมีชีวิตตัวแรกที่มันพบ
คือจอห์นสิ่งที่คุณพยายามควบคุมมันผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกนะผมว่าบทเรียนจากการวิวัฒนาการนี่บอกเราว่าไม่มีอะไรมากีดกั้นชีวิตได้หรอก มันคือชีวิตที่ต้องหาหนทาง แล้วนี่มันพันธุ์อะไรเหรอ เวโลซิแรปเตอร์นะครับ นี่คุณพอแรปเตอร์เหรอ พวกมันเป็นเพชฌฆาตเมื่อ 8 เดือน ร้ายมากทีเดียว ผมเคยล่าสิ่งที่สามารถล่าคุณได้เกือบทุกอย่าง สิ่งเหล่านี้มันเคลื่อนไหว 50-60 ไมล์ต่อชั่วโมงถ้าพวกมันอยู่ในที่โล่ง
เอา
ไป
เอาไม่ใส่กรอกผม
เฮ้ย จำไว้ว่าแรปเตอร์มันจดจำหมด
อ๋ออุ้ยเจ้าวัว ในหนังก็น่าจะเป็นการเอาวัวให้แรปเตอร์กินเนี่ยผม
เอาละมาให้อาหารเจ้ากิ้งก่ายักษ์นี่กันเถอะ
มัวแต่พูดอยู่ได้ มาเถอะเร็วเข้า
เพราะว่ากรงพวกนี้ใหญ่ไม่พอนะ คุณแทบจะเอาแพะใส่เข้าไปไม่ได้หรอก
ถ้าเอาแพะใส่เข้าไปไม่ได้ งั้นฉันจะเอานายใส่แทนแพะไปได้ไหมล่ะ
ขอโทษครับ ผมพูดผิดไปหน่อยลูกพี่
นี่ถ้านายพูดมากไปกว่านี้ฉันจะจับนายโยนลงกรงแรปเตอร์ให้พวกมันกัดนายเป็นสองท่อนเลยนี่อย่างนี้ดีกว่า ตอนนี้เราก็แค่นำวัวมาตรงนี้
ภารกิจต่อไปนะผมนำวัวมาจุดนี้นั่นเอง โอเค แกะรอยไปครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแกะรอยทำไมวะอยากจะไปหาสมบัติโธ่ ประกอบครับ นี่เรียบร้อย ทีนี้ก็ กดรหัส ซ้ายล่างซ้าย โอเค ประตูจงเปิด ทีนี้แหละ เราก็จะไปนำวัวลงมานะครับ นำวัวลงจากรถเลย ตรงนี้ต้องใช้ ปืนไฟฟ้านะครับผม เสียบเข้าไป จูสเรียบร้อย นำวัวลงมาเลย ลงมาเร็ว ตะกบตะกบตะกบเอาไม่ใช่นะมันมาแล้ว <laughs> โอเคฮะ ได้ทำการนำวัวดำลงมาแล้ว ดีนะไม่ใช่วัวแดงไม่งั้นจับไปทอมนมซะเลย โอเคครับผมโอ้โหขึ้นวัวเลยเหรอ เฮ้ยเอาเรื่องอย่างกับคาวบอยเนี่ย มาฮะ โรเบิร์ตมาดูเป็นคาวบอยเป็นไง ไม่ขี่ม้าครับแต่ขี่วัว เอาละ หาวัวมาตรงนี้
นี่นายจะให้เนื้อสดกับมันใช่ไหมแรปเตอร์พวกนั้นมันคงได้กินดีกว่าฉันอีกโคตรอิจฉาเลย
หรือว่านายอยากจะลงไปกินกับพวกมันก็ได้นะฉันไม่ว่า
โอเคครับผมขอโทษครับ
เตรียมตัวเปิดกรงนะผมให้อาหารเวโลซิแรปเตอร์นะขั้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ต้องคอยเฝ้าระวังนะผมเผื่อมันหลุดกรง
โอ้แม่เจ้าเช้าแล้วเหรอเนี่ย โอ้ เชี่ย เจ็บหัวเข่าแล้ว
งานนี้ทำให้คนงานยกเครนนะครับผมบาดเจ็บแล้วทำให้บันดูนต้องจัดการเองนะครับผมเรื่องนี้ โอเค ไปขึ้นไปครับ จากนั้นเราก็โดดขึ้นเครนเลยอ่ะทีนี้แหละเราก็ หันเครนมาทางวัวนะครับผมจากนั้นก็กด ชูแมป ดึงวัวขึ้นไปฮะ นี่ ดึงขึ้นไปแล้วก็หมุนฮะ นี่ โอ้ โหไม่นะเจ้าวัวน้อย นายจะกลายเป็นอาหารแรปเตอร์แล้ว ช่วยฉันด้วยฉันไม่อยากเป็นอาหารแรปเตอร์เลย
นั่นเขาทำอะไรอ่ะ
เขากำลังให้อาหารเนี่ย
ฮะ นั่น แล้ววัวไปขับได้ไงเนี่ยนั่นแหละคือแก่นแท้ของความอร่วย
เดี๋ยว วัวไปขับได้ไงวะเนี่ยเอ้า สวยแล้ว โอ้โหเรียบร้อยฮะเจ้าหน้าที่ของพรรค
คุณปู่ครับโอ้เด็กๆพวกเราคิดถึงคุณปู่จังเลยค่ะ <laughs> ปู่ก็คิดถึงหลานๆเหมือนกันแหละ
นี่เด็กๆได้มาเจอเข้ากับคุณปู่แล้วนะครับผมเอาไอ้นี่ไม่ตาย <laughs> เฮ้ยชุดขาดหมดแล้วเนี่ย
นี่จะเป็นพาหนะของคุณสำหรับช่วงบ่ายไม่มีคนขับเหรอไม่ไม่มีหรอกมันขับเคลื่อนโดยระบบไฟฟ้าอะมันจะวิ่งไปตามถนนที่มีรางอยู่ตรงกลางเพราะงานนี้เราทุ่มไม่อั้น
ขอต้อนรับสู่จูราสสิคพาร์ค
ในนี่คงจะมีคิงคองเหรือมั้ง ฉันยัง ข้องใจกับทฤษฎีความอลวนอยู่เลยอะ
Still not clear on chaos.
ใช่พูดง่ายๆก็
The shorthand is the butterfly.
คือ Butterfly Effect ผีเสื้อสามารถกระพือปีกได้ในปักกิ่งและใน
The butterfly flapped its wings in Peking, and in Central Park you get rain instead of sunshine.
เซ็นทรัลพาร์คดูสิเห็นปะไม่มีใครคาดว่าด็อกเตอร์แกรนท์จะเปิด
Look at this. See? See? I'm right again.
ประตูลงจากรถที่กำลังวิ่งอยู่เขากระโดดลงไป
Nobody could have predicted that Dr. Grant would suddenly
แล้วและนี่ก็
jump out of a moving vehicle.
คืออีกตัวอย่างหนึ่งฮะนี่ผมกำลังพูดอยู่คนเดียวเหรอเนี่ย
นี่ฮะอลันเห็นเจ้าไทรเซราทอปนอนป่วยอยู่ เลยได้เดินเข้ามานะครับผม
มาดูนี่แล้ว
โอ้ว้าว
ไม่ต้องกลัวนะ
Don't be scared.
ไม่เป็นไรเธอก็
Come on, it's okay.
แค่ป่วยนะ
She's sick.
เจ้าไทรส์ป่วยนะครับผม โอ้โห จำสิหน้าอเล็กซ์เลยนะ
เย้ยท่านด็อก เตอร์ผมว่า
I have to insist that we get moving.
เราควรไปกันดีกว่านะครับ
เอางี้นะคะ
You know, if it's all right, I'd like to stay with Dr.
ให้ฉันอยู่กับคุณหมอ ฮาร์ดิ้งช่วยดูอาการเจ้าไทรนี่ก่อน
Harding and finish up with the trike.
อ๋อได้ รู้สึกว่าจะเป็นอาการแบบนี้
Seems to happen about every 6 weeks or so.
ทุกๆ 6 สัปดาห์ นะครับ
วิธีเดียวที่จะพิสูจน์ต้องดูขี้ไดโนเสาร์
We have to see the dinosaurs dropping.
อ๋อ
โอ้โห ขี้กองเริ่มเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาตรวจสอบอึของไดโนเสาร์กันบ้างเนี่ยผม ว่าขี้มันไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ <laughs> โอ้โห เอลิสเซตเลอร์ เธอโดดลงไปอย่างกับโดดน้ำเลยอ่ะนี่กองขี้นะเว้ยไม่ใช่สระน้ำ โอ้โห โอเค เราได้อะไรมาเนี่ย นี่ Indian lilac เหรอ
ใช่
Yes,
มันมีพิษนะ
we know they're toxic, but the animals don't eat them.
แต่ สัตว์ทุก ตัวไม่กิน
คุณแน่ใจเหรอ
แน่ใจสิครับ
แกะรอยตามคุณหมอฮาร์ดิ้งไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าอึไดโนเสาร์มันอยู่ตรงไหนอีก ดูเหมือนว่าคุณหมอฮาร์ดิ้งจะเจออะไรเข้าบางอย่างนะครับผม ส่งให้เอลิสแซดเลอร์เข้าไปดูฮะ กดตัว R กดตัว R เพื่อรดน้ำเหรอ เฮ้ย หุยเพราะอะไรวะเนี่ย โอ้โห รดทีเดียวตัวไวมากฮะ ดูเหมือนว่ามันจะให้เราปีนขึ้นไปปะโอเค ทางนี้ โดดเอาชวับโอ้โห โดดพลาด โอเค งั้นให้คุณหมอฮาร์ดิ้งปีนขึ้นไปก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้แหละ โอเค
เว้ยเหม็นมากเลยอะ
<laughs> ลืมไปว่าหมอฮาร์ดิ้งเข้าใกล้กองอึไม่ได้นะครับผม จากนั้นเราก็ให้เอลิสแซดเลอร์นะครับผมโดดลงไปในกองอึเหมือนเดิมนะ ในหนังนี่แค่เอามือล้วงนะ แต่ในเกมนี่คือดำลงไป เลย
There's no trace of lilac berries.
ไม่มีเศษของลูกไลแลกอยู่เลยอะแต่ก็งงเหมือนกันนะว่าไอติมมันไปอยู่ในกองอึไดโนเสาร์ได้ไง <laughs> แล้วกองอึไดโนเสาร์แม่งไปอยู่ข้างบนน่ะ มันขึ้นไปได้ไงเนี่ย มาแล้วจ้าไอติมจากกองขี้ของเธอนะ เอาไปเลย คือเราต้องไปหาอาหารนะผมที่มันขึ้นมาเนาะ ตอนนี้เหลือแอปเปิลแล้วก็แครอท แต่ไอติมมาจากอื้อที่แปลกๆนะเนี่ย มาจุดที่2นะผมตรงนี้ กดตัว R เหมือนกัน รดน้ำไปครับ มันก็จะเกิดต้นไม้ยักษ์เนี่ยครับผมผุดขึ้นมาจากดินแบบนี้ โอ้อะไรครับเนี่ย โดดไปฮะอะดึงอะดึง นี่เราก็ขึ้นมาแล้ว จากนั้นก็ให้หมอฮาร์ดิ้งนะผมใช้ปืนยาสลบ ยิงไปตรงเป้าตรงนั้น นี่นะ จากนั้นก็จะมีเถาวัลย์เนี่ยผมให้เราปีนขึ้นไป โอเค ปีนไปเลย นี่ ทำลายครับเก็บเหรียญด้วย นี่นะ ตรงไหนอีก นี่นี่ลูกศรบอกอันนี้คืออะไรอ่ะมันเหมือนกับหมากเบอร์รี่หรือว่าองุ่นหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะให้คุณหมอฮัดดิ้งเนี่ยผมแกะรอยไปแล้วกันไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะแกะรอยทำไมเนี่ยอยากจะไปหาขุมทรัพย์ <laughs> สมบัติอะไรอย่างนี้ ก็เกมเลโก้เนาะอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ <laughs> เจอแล้วจุดนี้ก็ให้เอลิซ แซดเลอร์นะครับผมใช้บัว รดน้ำต้นไม้ไป นี่ไม่รู้ว่าจะเป็นต้นอะไรนะ ว้าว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  ค่อยๆงอกขึ้นมาครับ แต่กิ่งก้านใบน่าจะเป็นต้นแอปเปิลหรือเปล่านี่ไง ได้ผลแอปเปิลมาแล้วนี่ก็คือผลไม้ที่เราจะเอาไปให้เจ้าไทรส์นะครับนี่แน่ฉันได้แอปเปิลมาแล้วไปกันเถอะ เราลงมาครับ ผลไม้อันที่สองอุ้ยมีกระต่ายด้วย <laughs> เฮ้ยกระต่ายน้อยน่ารักจังวะ เอาไปเจ้าไทร กินซะ
รูม่านตาขยายออกแล้ว
ตอนนี้ก็เหลือแครอทนะครับผมชิ้นสุดท้ายน่าจะอยู่กองขี้อันนี้นะครับ
โอ้โหโคตรเหม็นเป็นบ้าเลย
คุณหมอฮันนี่ก็ชอบเข้าไปใกล้จริงๆไฮลิเซเลอร์โดดลงไปหาแครอทนะครับผมชิ้นสุดท้าย จ้าเอ๋ เจอแล้วแครอท แครอทอยู่ในกองอึนะ เอามาให้เจ้าไทรกินเหมือนเดิมอ้าวกินไป แครอทในกองอึของเธอ โอ้โหกินแล้วมีแรงขึ้นเลยนะครับ
มันดีขึ้นแล้ว
เยี่ยมมากเลยครับดร.ซัตเลอร์แต่ตอนนี้ผมคิดว่าเราควรกลับไปยังศูนย์ผู้เยี่ยมชมก่อนที่พายุฝนจะมานะครับ
พายุฝนกำลังจะมานะครับผมตอนนี้ นี่อันนี้เราก็สามารถบังคับเจ้าไทรได้แล้วนะ ว้าวว้าวเหยียบกระต่ายหรือเปล่าเนี่ยชนไปครับ นี่เก็บเหรียญด้วยนี่นะ นี่พุ่งชนเป้าหมายมีไว้พุ่งชน เป้าหมายมีไว้พุ่งชน นี่แน่ชนหมดเลยไม่สนอะไร นี่แน่
เฮ้ยระวังรถ โอ้พระเจ้าไม่ทันแล้ว
สูญเสียรถไปหนึ่งคันนะไม่ได้กลับไปที่ศูนย์ผู้เยี่ยมชมแล้วโอ้โห ไม่น่าใช้ไทรเซราทอปชนเลยโอเคตอนนี้เราต้องหาทางกลับไปที่ศูนย์เยี่ยมชมเองนะฮะรถก็เสียแล้วด้วย
อยู่ไม่ไกลจากศูนย์เยี่ยมชมหรอกนะดร.ซัตเลอร์
อยู่ไม่ไกลแสดงว่าต้องเดินไปใช่ไหมเนี่ยโอ้ยข้ามไปไงเนี่ยตรงนี้มีแม่น้ำด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะให้เจ้าไทรเซราทอปมาชนตรงนี้ มาฮะ พุ่งชนเลย นี่นะ ให้มันเป็นสะพานนะครับพลาดไป
ผมคิดว่าเจ้าไดโนเสาร์เนี่ยจะทรงตัวอยู่บนท่อนไม้นั่นไม่ได้หรอกเราควรหาทางอื่นให้เธอดีกว่านะ
ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกมาแล้วนะครับผมเฮ้ยตรงนี้มีให้ประกอบด้วย โอเคประกอบไปเลยฮะ เป็นอะไรอ่ะ สะพานไม้เหรอ โดดมาช้าๆนะระวังตกด้วย อึ๊บ ทำลายก่อนแล้วกันเก็บเหรียญครับ
โอ้ตรงนี้มันไม่ใช่สะพานหรอกเหรอ
ให้เอลลี่รดน้ำต้นไม้นะผม นี่ จะเป็นต้นอะไรอีกอะ โอ้โห กลายเป็นสะพานเฉยนะ เป็นสะพานเถาวัลย์ให้เจ้าไทรเซราทอปส์นะครับข้ามมา นี่โอเคเลย เก็บเหรียญนะ อุ้ยตอนนี้ฝนเริ่มตกหนักแล้ว
โอ้บ้าจริงต้นไม้นั้นล้มมาบังแผงควบคุมประตูหมดเลย
อ่ะต่อไปเราจะให้เจ้าไทรเซราทอปส์นะครับผมชนไอ้เจ้าขอนไม้ที่บังแผงควบคุมประตูอยู่ นี่ฮะ ปังเรียบร้อยเป็นไงทีนี้เราก็จะให้คุณหมอฮาร์ดดิ้งนะเป็นคนใส่รหัสเข้าไปนะ อย่างแรกเลยเราต้องซ่อมแผงควบคุมกันก่อน นี่เรียบร้อยจากนั้นก็กดใส่รหัสไว้ฮะ บนซ้ายล่าง โอเค289ครับ
ว้าวดีเหมือนใหม่เลย
อ่ะ เปิดประตูครับทีนี้ นี่ ฝนเริ่มตกมาแรงแล้วนะแต่ชอบบรรยากาศแบบนี้มาก โอเคครับต้องรีบไปแล้ว
เฮ้อมันควรจะมีคนมาปฏิบัติหน้าที่ที่นี่เพื่อปล่อยบันไดไปทางเดินนั่นแต่รู้ไหมฉันคงไม่โทษพวกเขาหรอกถ้าเขาอยากจะออกไปจากสภาพอากาศแบบนี้
โอเคครับปีนบันไดขึ้นไป
แล้วผมคิดว่าพวกเขาเอารถไปด้วยซ้ำเราคงต้องหาทางลัดไปกันเองแล้วล่ะดร.แซดเลอร์ เฮ้อคันโยกประตูไปไหนแล้วท่านว่าไดโนเสาร์จอมตะกละคงกินลงท้องไปแล้วมั้ง
<laughs> สองกินคันโยกประตูไปเหรอโอ้ยจะบ้าตายนี่เราต้องไปหาจากที่ไหนเนี่ยอย่าว่านะไปหากองอื้อ ถ้ามันกินลงไปจริงๆคือต้องไปหากองอื้อนะเนี่ย โอเคฮะให้เอลิแซดเลอร์ไปหา ไปตรงนี้ก่อนครับ นี่เก็บเหรียญ ไม่มีคันโยกไม่มีเลย โดดไปตรงนี้เฮ้ยตรงนี้มีกล่องอะไรบางอย่างฮะ ดันไป ตุ้มโอ้โหจากนั้นก็ประกอบฮะ ประกอบเป็นไรเนี่ย ชูแวบ มันคืออะไร โอเคดันตัวนี้นะครับเพื่อเปิดประตูคอก โอ้โห กองอื้อไดโนเสาร์อีกแล้วอะโอ้โห อย่าว่านะให้เอลลี่มุด ใช่จริงด้วยโอ้โห มุดนะ ขี้กองมันเริ่มเลยไม่รู้ว่าเป็นของตัวไหนนะ นี่มีเศษแอปเปิลเขียวด้วย ดีนะไม่เจอเม็ดพริก โอเคเจอแล้วนะคันโยกประตู
ถ้าเราผ่านรั้วนี่ไปได้เราก็จะกลับถึงศูนย์เยี่ยมชมได้ในเวลาไม่นาน
ทีนี้เราก็เอาคันโยกเนี่ยผมเสียบเข้ากับตัวฟันเฟืองหน้าประตูเลย หมุนนะอึ๊บนี่นะเปิด เปิด เปิดโอ้โหฝืดมากน่าจะเอาจาระบีมาทาบ้างนะ โอเคประตูเปิดแล้ว ให้เจ้าไทรเดินเข้ามาฮะ นี่เราต้องบังคับเข้ามานะเว้ย ทีนี้เราก็จะให้เจ้าไทรเซราทอปเนี่ยพุ่งชนกำแพงเลย นี่ ปัง เรียบร้อยครับผม
ดร.ซัตเลอร์ทางนี้ครับ เราจะกลับไปยังศูนย์เยี่ยมชมผ่านทางรูนี้ได้
นี่น่าจะเป็นทางลัดนะโอเค ให้ดรแซดเลอร์ไปก่อนแล้วกันนะครับผม ไป นี่ ออกไปแล้ว
ผมบอกกี่ครั้งแล้วว่าให้มีคำสั่งล็อกประตูรถ มันทำไมไม่มีล่ะฮะ เพราะหมายเลข151ในรายการต้องซ่อมแซมวันนี้ เราเจอปัญหาด้านกลไกไม่ต่างจากสวนสนุกหรือสวนสัตว์ที่อื่นหรอกนะ และคอมพิวเตอร์ของเราก็ยังไม่พร้อมด้วยซ้ำ
โอเคไม่เป็นไร เดนิสเขาฝากชีวิตเอาไว้ในมือของคุณนะ คุณทำงานสะเพร่าได้ยังไง
ผมก็ทำเต็มที่เท่าที่เวลาจะมีแล้วนะครับ คุณรู้จักใครที่สามารถเชื่อมต่อเครื่องจักร8ตัวและถอดรหัสกว่า2ล้านตัวได้ไงที่คุณจ้างผมไหม
เงียบนะทุกคนเลย พวกเขากำลังเข้าเขตไทแรนโนซอร์ละ
นี่เป็นหนึ่งฉากที่แบบตื่นเต้นสุดๆในหนังเลยนะที่แบบเข้าเขตไทแรนโนซอรัสเร็กแล้ว
เอาตัวอ่อนที่มีชีวิตเท่านั้นนะ มันจะไร้ประโยชน์ทันทีถ้าพวกมันไม่รอด1,500,000ถ้านายเอา15สายพันธุ์ของเกาะนี้มาได้
งั้น1 ทุ่มตรงทางประตูตะวันออก
โปรดติดตามตอนต่อไป